โอเคครับกำลังเดินทางกลับครับผม ย้ายหมายครับ พอดีว่ามาเห็นกอไผ่ก็เลยว่ามาหาหน่อไม้ แทนแล้วกันครับผม ดูหน่อไม้ครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะรกครับผม นี่ ไม้ไผ่ลวกนะไม่ใช่ไม้ไผ่ลวกดิ ไม้ไผ่ที่มัน มีหนามนะครับ แต่ดูทรงมันไม่มีหน่อเลย <coughs> วันนี้ลมแรงครับผม บรรยากาศลมแรง ค่อนข้างที่จะ ตีปลาสูบยากครับ แล้วก็เดินยากด้วยมันลื่น ลื่นซ้ายลื่นขวาเลยครับผม ลมตะคุบตะกอน <laughs> รองเท้าก็ ไม่อยู่ด้วย ลื่นง่ายเกิน หน่อไม้ไม่มีเลยว่ะ หายากอยู่นะ กอเล็กๆครับผม นี่ก็ไม่มีว่ะ ก็ไม่มีว่ะ แสดงว่าแต่บนนี้ ไม่ค่อยมี ดูจะถึงทางออกไหมเนี่ย ไม่เคยมาซะด้วยที่ทางนี้ โอ้ไม่มีหน่อไม้เลยว่ะ <coughs> ขากลับหาหน่อไม้ไปแทนครับผม ก็จะย้ายไม้ไปทางโรงสูบครับ ที่นี่เขื่อนลำตะคองนะครับผมที่ผมมาตีเหยื่อปลอม ไม่มีเลยครับ ไป จะโผล่ทางไหนครับ ไป ดูกันครับผมลุ้นกัน ระหว่างทางก็ดูหน่อไม้ไปด้วยครับ เพราะช่วงนี้ก็ไผ่เยอะครับผม เมื่อกี้นี้ทางรู้ ลำบากมาก มดก็เยอะ เดินเดินอยู่มันกัดได้เลย นี่ก็ไผ่ตายยังนี่หว่าเหลือต้นสองต้นครับ เออว่ะ กอนี้ก็ไม่มีครับผมมองด้วยตาเปล่าก็เห็นอยู่ครับผม ไม่มีว่ะ เสียดาย รองเท้าใครหลุด อุ้ย ตกใจ ครับผม ทางค่อนข้างที่ลำบากครับ โอ้ย โอ้โห อ๋อ นี่ครับเขื่อนลำตะคองครับผม บรรยากาศ อันนี้เตาถ่าน บรรยากาศค่อนข้างที่จะ โอ้ ดีเย็นสบายเลยครับ นี่ ข้างบนเห็นสะพานอยู่นี่ก็คือ ทางด่วนนะครับ โอ้ โหรถแรงด้วย สุดยอดเลย โอ้ ครับผม โอ้จะโผล่ตรงไหนครับผม ตอนเช้านี่เดินลำบาก ลื่นซ้ายลื่นขวาล้มตะคุบตะคานเลยโอ้โห โอ้โหโผล่ทางนี้ นี่ครับเมื่อเช้านี้เรา ไปทางนี้ ข้างหน้า โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเดินย้อนกลับนี่ นานครับผมไกล ไกลเหมือนกันนะครับ ที่ว่าผมเดินมานี่ไกลๆนะ ดูนี่ จะหารถเจอไหมเนี่ย โอ้ยไกลนะเนี่ย ไกลนะครับท่านผู้ชม โอ้ ถนนทางด่วนนะครับผมเนี่ย สายมอเตอร์เวย์ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมก็มีฝนตกปล่อยๆครับ ก็ ถือว่าบรรยากาศดีเลยครับผม นี่ก็ต้นมะขามเทศนะครับ เดินอยู่ เดินไปไกลไหมเนี่ย <coughs> เดินกลับ ตอนเดินไปก็ไม่คิดอะไรก็ตีไปเรื่อยครับผม แต่ขากลับมันลืมคิดไปว่ามันไกล ไกลอยู่นะครับผม ไปดูกันครับผมว่า จะถึงที่จอดรถตอนไหนครับผม ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับผม หมูโทรมาครับผม เฮ้ย ขอบคุณชี ถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ย แป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับครับ โอ้โหครับ ตอนนี้ผมเดินมาหารถก่อนครับผม โอ้ย อันนี้เขากำลังทำทางใหม่ด้วย น่าจะใช่นะตรงนี้ก็ มันก็สะดวกกว่ากันครับผมถ้าเดินย้อน ทางตีปลามาด้วยก็มันก็ลื่นครับ เมื่อเช้านี้ลองดูแล้วมันโห รักคุเลมาก รองเท้ามันก็ไม่เกาะให้ไง เราก็ซื้อว่าคิดว่า รองเท้ามันดีๆไม่ดีเลย นี่ใช่ ซอยนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ ซอยข้างหน้านี่แล้วมั้ง ถึงแล้วเฮ้ยใช่นี่มีป้ายครับผม จุดพักรถครับป้ายตัวนี้ ถึงแล้วครับผมโหเดินมา อันนี้ถือว่า ใกล้อยู่พอสมควรครับผมนี่ ตอนนี้ผมเดินมานี่ ก็ ค่อนข้างที่เหมือนเป็นทางลัดครับผม เดินย้อนขึ้นมาลัดป่ามา แต่ถ้าเดินตามคลองน้ำเดินตามทางน้ำมานะโห เดินย้อนกลับนะเรียบร้อย หัวแตกมีหัวแตก เฮ้ยหายแล้วรถ ปิดท้ายด้วยว่ะ มีขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ยมีอยู่เขาเปิดช่องทางให้ขึ้นอยู่ครับผม โอ้ยโชคดีเว้ย มอเตอร์ไซค์เจอว่ะ โอ้ย มองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ก็ตกใจอยู่ พอสมควรครับ ถึงรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับผม ครับผม ไปตกปลาด้วยก็ใส่หมวกกันน็อกไปด้วยครับกันน็อกครับผม มันลื่นง่ายครับ รองเท้าไม่ค่อยเกาะเลยใส่หมวกกันน็อก กันหัวฟาดพื้นครับผมครับผม ไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ